สวัสดีครับ ผมวิศวกรวรรณพงศ์นะครับ จากทีมงานบริษัท วี-เท็ค นะครับ วันนี้ทางทีมงานจะพาไปชมหน้างานนะครับ ว่ายอยทำไมถึงทำให้ปั๊มไฮดรอลิกพังได้นะครับ ว่ายอยมีความสำคัญยังไงนะครับ ต่อปั๊มไฮดรอลิกครับ นี่คือสภาพยอยของปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ที่ต่อเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆยอยยางตำแหน่งสีดำนะครับ คือเสื่อมสภาพแล้วนะครับ ทางทีมงานจึงถอดลูกปั๊มไฮดรอลิก และยอยออกมาตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ทางทีมงานเรากำลังถอดยอยออกมานะครับ เพื่อที่จะนำมาเปลี่ยนใหม่นะครับ ในการติดตั้งปั๊ม เมื่อเราถอดลูกปั๊มออกมานะครับ ทั้งลูกหน้าและลูกหลังนะครับ สภาพของลูกปั๊มก็คือเสียหายทั้งสองลูกนะครับ เนื่องจากตำแหน่งของเพลาปั๊มนะครับ แกว่งนะครับ จึงทำให้ลูกปั๊มเสียหายทั้งสองลูกนะครับ สาเหตุที่เพลาปั๊มแกว่งนะครับ ก็เกิดมาจากยอยไม่ได้ alignment นะครับ เนื่องจากยางสีดำๆเสื่อมสภาพนะครับ อันนี้ก็คือเพลาปั๊มนะครับ เป็นรอยนะครับ คือคอเพลาปั๊มเป็นรอยหมดเลยนะครับ สาเหตุก็มาจาก alignment ไม่ได้นะครับ เนื่องมาจากยอยแกว่งนะครับ ตอนนี้ทางทีมงานก็ทำการติดตั้งลูกปั๊มไฮดรอลิกไปแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนยอยให้ใหม่นะครับ ตอนนี้ทางทีมงานก็เช็คตำแหน่งยอยนะครับ ในการติดตั้งว่ายอยอยู่ตำแหน่งเดิมหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ไขสายนะครับ เพื่อที่จะทำการ test ปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ตอนนี้เราประกอบลูกปั๊มเข้าไปหมดใหม่หมดแล้วนะครับ เมื่อประกอบปั๊มไฮดรอลิกและยอยเสร็จ จึงทำการ test run เครื่องนะครับ ตอนนี้ทำการเปิดปิด clamp โมนอยู่นะครับ และดูกำลังของปั๊มนะครับว่าสามารถทำแรงดันได้หรือเปล่านะครับ เมื่อทำการ test แรงดันแล้วนะครับ เราก็จะดูการรั่วซึมของปั๊มไฮดรอลิกนะครับ และความผิดปกติของยอยนะครับ ตอนนี้ปั๊มไฮดรอลิกปกตินะครับ ไม่มีการรั่วซึมนะครับ ตำแหน่งยอยก็ปกตินะครับ ไม่มีการถอยนะครับ เพราะฉะนั้นยอยถึงมีความสำคัญต่อปั๊มไฮดรอลิกมากนะครับ หากผู้ชมท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ